บ้านพร้อมสวนทุเรียนนะครับท่านผู้ชมครับ ติดถนนคอนกรีต เนื้อที่ เจ็ด ไร่นี่ครับหน้าแปลงนะครับ ติดถนนสองด้านเลยนะครับ เนื้อที่ เจ็ด ไร่ยกแปลง แปดจุดเจ็ด ล้านบาทโฉนดนะครับ พิกัดตำบลชุมแสง อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยองนะครับ ทุเรียนหมอนทอง อายุ สิบ ปี ยี่สิบห้า ต้นครับ ทุเรียนหมอนทอง อายุ สี่ถึงห้า ปี หนึ่งร้อยสิบห้า ต้นครับ เงาะลองกองมะม่วงผสม รวม สิบ ต้น มีบ้านพักหนึ่งหลัง มีห้องนะครับ แถมคนงานอีก เจ็ด ห้องนะครับ ในภาพไม่ได้ส่งมานะครับ มีไฟฟ้าประปา พร้อมใช้ สระน้ำสองสระ ต่อท่อจากเขื่อนน้ำประแสนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำไม่แห้งแน่นอนนะครับ หน้ากว้างถึง หกสิบ เมตรนะครับ ติดถนนคอนกรีต ใกล้ สามสี่สี่ บ้านบึงแกลง สาม กิโลเมตรครับ ใกล้ตลาดชุมแสง นี่ครับ หน้ากว้างนะครับ หกสิบ เมตรครับ ใกล้ตลาดชุมแสงโรงพยาบาลวังจันทร์เพียง สองจุดหก กิโลเมตรนะครับ โลตัส สองจุดหก กิโลเมตร อ่า สะดวกซื้อ สองจุดหก กิโลเมตร เรียกว่าใกล้แหล่งชุมแหล่งความเจริญแค่ สองจุดหก กิโลเมตรนะครับ โฉนดครุฑแดงนสสี่จ อ่า ฟรีค่าโอนนะครับท่านผู้ชมครับ ราคานี้นะครับ ถือเป็นสวนสำเร็จรูปนะครับ ปีหน้าให้ผลหมดทั้งแปลงนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นสนใจก็สอบถามได้นะครับ อ่า นัดดูสถานที่จริงต่อรองราคาได้ครับ นี่ครับ น้ำไฟพร้อม หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ บ้านก็สร้างไว้เสร็จแล้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม